ทั้งวันทั้งคืนนะเห็นสภาวะเนี่ยไหวยิบยับยิบยับยิบยับอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย ทนไม่ไหวแล้วเป็นเดือน ขึ้นไปหาหลวงพ่อพุธ ที่วัดป่าสารบันตอนนั้นไปพอดีเป็นงานวันบูรพาจารย์หนึ่งถึงสามธันวาเนี่ย ที่มีงานวันบูรพาจารย์ที่วัดป่า สารบัน หลวงพ่อพุธก็พยายามแก้ให้หลวงพ่อ พยายามอธิบายเนี่ยจิตเมื่อภาวนาถึงขั้นละเอียดแล้ว นะมันจะเหลือแต่ยิบยับยิบยับอย่างนี้แหละอย่างนี้ เราบอก รู้ก็รู้นะแต่ทำไมไม่ผ่าน นี่ ท่านก็สอนอยู่ชั่วโมงเป็นชั่วโมง พระเนี่ยมาตามตลอดเวลาเลยเดี๋ยวองค์โน้นตามเดี๋ยวองค์นี้ตาม จะเรียกท่านให้ไปเทศ บอกตอนนี้ ทั้งพระทั้งโยมมาเต็มศาลาแล้ว แล้วถึงเวลาจะต้องไปเทศแล้ว คนรออยู่มากมายหลายร้อย ท่านบอกเอาไว้ก่อน ไอ้นั่นเทศเป็นพิธีการ นะแต่อันเนี้ยเป็นการแก้กรรมฐานสำคัญนะตรงนี้ ท่านก็พยายามนะไม่ยอมไปเทศเหนื่อยจนหอบเลย เหนื่อยเหนื่อย ถ้าทางหน้าตาท่านนะเริ่มโทรมแล้วยังไม่ทันจะไปสู้ศึกของคนจำนวนมาก หลวงพ่อก็ทนไม่ไหว บอกท่านบอกหลวงพ่อไปเทศเถอะ นะเดี๋ยวผมจะไปพิจารณานะที่หลวงพ่อสอนเนี่ยว่าจะทำยังไง ท่านก็เออไปไปทำเอานะ ท่านก็ไปเทศ หลวงพ่อกลับมาก็ภาวนาต่อนะธรรมดามันยิบยับเนี่ยภาวนาดีแล้วมันถึงจะยิบยับ พยายามปลอบใจนะให้กำลังใจตัวเองนะ มันก็เหนื่อยมากนะเครียดมากเหนื่อยมากไม่หาย เขียนจดหมายไปถามอาจารย์มหาบัว สมัยก่อนเนี่ยเวลามีอะไรเขียนไปถามนะท่านตอบให้ คนไม่ค่อยยุ่งกับท่านยุคโน้นยุคแรกๆเขียนไปเล่าท่านนะมันยิบยับยิบยับ ท่านก็ตอบมา เขียนมาสั้นๆรอบนี้เขียนมาสั้นนิดเดียวบอกเราเพิ่งไปทำตามา อ่านหนังสือยาวๆไม่ได้เขียนยาวๆไม่ได้ ยังเจ็บตา ให้ไปอ่านหนังสือเอาเองให้หนังสือทำเตรียมพร้อมมาเล่มหนึ่ง เล่มเบิ่มเลยทำเตรียมพร้อม หลวงพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือของหลวงตา เพราะว่าท่านจะยาวเขียนอะไรยาวนะมีเนื้ออยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ยาวนั่นสไตล์ท่านนะไม่ใช่ไม่ดีนะ บางคนชอบแบบนั้นแต่หลวงพ่อเป็นพวกรวดเร็วรุนแรงพวกปัญญา อะไรที่ยืดเยื้อเนี่ยทนไม่ได้อย่างพวกเราส่งกันบ้านยืดเยื้อเนี่ยหลวงพ่อทนไม่ได้รู้สึกไร้สาระพูดอะไรอยู่ได้ไม่รู้จักเลิกนะ เรื่องไม่มีประโยชน์เท่านั้นนะสิ่งที่มีประโยชน์คือรู้อย่างที่เป็นแล้วจะถามอะไรใช่ไหมเนี่ยจะนิสัยจะเป็นอย่างนี้ หนังสือเล่มเบ้อเร่อเลยเห็นแล้วท้อแท้ใจนะ โอ้ยอ่านเมื่อไหร่จะได้คำตอบ แต่ท่านให้มาแล้วก็ต้องอ่าน วิธีอ่านของหลวงพ่อคือหนังสือวางบนหิ้งนะกราบ นึกถึงหลวงตาก็หยิบหนังสือมาเปิด หน้าที่เปิดเนี่ย ตอบคำถามที่หลวงพ่อติดอยู่ นะจิตที่ไหวยิบยับยิบยับนะ คำตอบของท่านนะคือมันเป็นการภาวนาในขั้นละเอียดนะนะ ให้รู้ไปมีความเพียรรู้ไป เหมือนที่หลวงพ่อพุธบอก เป็นการภาวนาขั้นละเอียดจะเป็นอย่างนี้แหละท่านบอกเลยว่าถ้าเป็นพระนะ พระลูกศิษย์ท่านจิตมาถึงตรงนี้ท่านไล่เข้าป่าเลย ให้ไปทำให้แตกหักเลยนะ เราเหมือนที่หลวงพ่อพุธบอกเลยนะ ใจไม่ยอมใจไม่ผ่านใจก็ยังทุกข์เครียดอยู่นะ นี่เราไม่รู้จะพึ่งใครแล้วครูบาอาจารย์ ช่วยเราไม่ไหว กิเลสเราแรงท่านสู้เราไม่ไหวแล้วกิเลสเราแรงกว่า ไปยืนรอรถเมล์นะจะไปทำงาน วันจันทร์แล้วใจเนี่ย มีแต่ทุกข์ เสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ เราภาวนามาเนี่ยนะเราไม่ได้ทำสมาธิ มานานมากแล้วเจริญปัญญาทิ้งสมาธิเนี่ยปัญหา แล้วก็มีวิริยะนะขยันดูตลอดวันเลย มีศรัทธาภาคเพียรดูเพราะว่าเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมเห็นไหมมีศรัทธามีวิริยะ มีสติมีปัญญาลุยแหลกเลย ขาดสมาธิ ตอนนั้นพิจารณาอย่างนี้ไม่ออกหรอก แค่คิดแต่ว่าโอ้วันนี้เหนื่อยเหลือเกินขอพักสักหน่อยดีกว่ายืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะ กลับมาเบสิกของสมาธิที่ท่านพ่อหลีสอนเลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสอง นับไปถึงยี่สิบแปด รถเมล์ยังไม่มา พอนับไปถึงยี่สิบแปดครั้งไม่ได้ให้หวยนะนี่เล่าเฉยๆนะ พอนับไปถึงยี่สิบแปดปุ๊บจิตรวมปุ๊บเลย จิตรวมนะโลกธาตุดับไป โลกธาตุดับร่างกายก็หายไปเหลือแต่จิตดวงเดียว มันจะทรงอยู่นานแค่ไหนไม่รู้หรอกคิดว่าไม่นานรถเมล์ก็ยังไม่มา พอมันถอนออกนะใจเนี่ยเย็นฉ่ำเลย นะมันเหมือนลองวีคเอนด์ มีความรู้สึกเหมือนลองวีคเอนด์แล้วนะ ใครรู้จักไหมเวลาทำงานแล้วจะได้หยุดยาว มีความสุขไหมยังไม่ถึงวันหยุดเลยนะใกล้ๆวันหยุดก็เริ่มมีความสุขแล้ว พอใจเย็นฉ่ำขึ้นมานะเห็นความไหวเนี่ยนะใจไม่เข้าไปคลุกด้วยเลย สักแต่ว่ารู้ว่าเห็นความไหวยิบยับยิบยับยิบยับนะจิตเดินปัญญาต่อได้ละ โอ้ยแทบเขกกระบาลตัวเองเลยนะว่าเราเดินปัญญาแต่เราทิ้งสมาธิ นะ ศรัทธามีวิริยะนี่เข้มแข็งสติดี ปัญญาไม่ยอมย่อหย่อนเลยดูเกิดดับตลอด แต่ทิ้งสมาธิไป